ว ตกใจ ก็เลยตังเองเลยทีนี้ ครับผมตังเอง
แดดดีละพระอาทิตย์ขึ้น
ปีนี้เอาเป็นชุดเลย ยาคู่หนึ่งกล่องชุดเย็นหนึ่งกระปุก1 กิโล
มาสถานีรถไฟนะคะทุกคน รอรับพี่บังออนนะคะ กับบรรยากาศช้างนะคะ ตุ๊กตุ๊กถ่ายรถตุ๊กตุ๊กไหม นี่ตรงนี้เราเคยมากินร้านอาหารข้าวต้มอร่อย แล้วลุงก็คลิกอย่างนี้เด้อ
ครับ
ใช่ถ่ายรูป
ครับครับ
จะถ่ายรูปลุง อันนี้ลุงถ่ายให้นะจ๊ะ
ครับ
ถ่ายรูปอ่ะ
รูปกับวิดีโอ แล้วก็เดินลุงก็ถ่ายไปถ่ายมา แล้วก็ไปหาลุงตรงสามล้อไง
โอ้ย เออ อ่ะ
แค่นี้พอแล้วมึงก็เดินมาเดี๋ยวพาไปถ่ายรถไฟ
ไม่เมื่อกี้มึงถ่ายตรงนี้ยัง
ถ่ายแล้ว
อ่ะยืน เออ อืม สุรินทร์หลาว อ่ะ
สุรินทร์เหลา
สุรินทร์หลาวอ่ะ
อร่อยตัว สวยตัว
เออ อ่ะ อีก เออ อันนี้วิดีโอด้วยนะ เออ อุ้ยกล้องมันพร่าเอ
มาบ้านเกิดเมืองนอน
ก่อนเอ อ่ะเร็วๆอันนี้วิดีโอด้วยนะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสองอย่างเลย เอา
หนึ่งสองสาม สองสามอ่ะ วันนี้เรามากินข้าวต้มกันทุกคน
ถ่ายไกลๆดีถ่ายได้เห็นโต๊ะเห็นอะไรเออ
ใช่สเลนสเลน สเลนสเลน โจ๊กหลักเมืองสุรินทร์นะคะทุกคน
พูดนะพูด
อันนี้สาวบุรีรัมย์นะคะ <laughs> มาถึงเมื่อเช้าสุรินทร์
มาสุรินทร์ต้องกินสุรา
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมดีมากมีสะอาดหอยหวาน
ถ้าไม่กินสุรา
<laughs> อะไรหอยวะ หอย
อันนี้
สวยพี่ออนพี่สาวเอสั่งมาไอเตียงเนี่ย
เนี่ยโต๊ะมันเพื่อนพี่เห็นไหมโต๊ะโยก
อุ้ยตู้สวย
เออเนี่ย
ไอ้นั่นน่ะ
พี่สาวเอนั่งเตียงโยกไง
ไม่เตียงอ่ะเตียงโยกอ่ะที่บ้านน้องขายทำมาให้
ถ้าขนไปบ้านได้จะขน
โอ้วิลลี่อุ้ย สวยอ่ะดูดิ อุ้ยซื้อเลย
ไม้
สวยนะเนี่ย
มึงขนไปไหนมึงใส่ตรงไหน
บิลลี่ซื้อไปใส่นี่ไงพี่สาวเอซื้อนี่สองอันเนี่ย
ราคา
ให้ส่งให้
แต่ไม่ใช่สีนี้นะพี่ออนหนามาก
อุ้ยนี่ไงตู้มีกุญแจมีทุกชั้นเลยเอ๋
อะไร
บิลลี่อยู่ต้องซื้อตู้นี้ไปใส่คอนโด
โอ้ไม่หุ้ม นี่ไม่หุ้ม อือฮึ
นี่เนี่ยอุ้ยนี่
อุ้ยโต๊ะกลมนี่โต๊ะกลมโต๊ะกลม
อยากได้
อุ้ยไหม
อยากตกแต่งนี้ว่ะ
ไม่มีเวลาดูอุ้ยเตียง
อุ้ยโต๊ะกลม
มันมีที่ stop outside ไง
เข้าไปในนี้ยังไงไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวถามเขางานช้างสุรินทร์อยู่ไหน
ไม่ได้
นี่ไงงานทางไม่
ต้องได้เหรอ
เดี๋ยว
ที่
เดี๋ยว
โต
แล้วตัวนั่นคืออะไรไปเหรอ
ไป
อุ้ยสวยอ่ะฮะพี่จะพูดฮะ
อุ้ยสวยอุ้ย
สวยอ่ะ
โอ้ยเราออกจะนับ
สวย อุ้ยละออละอออุ้ย
อุ้ยเอาขนมวางให้
โอ้ย
สวย
นี่ไงที่นอนพี่ออน
ยางพารา
เอหอบไป
ออกมาก่อนออกมาก่อน อุ้ยใส่ชุดนี้นี่นู่นผู้ชายทำไม่ดี
อุ้ยสวยสวย
อ๋อฝากรถ
จอด
อุ้ยสวยจังเลย
สวยสวยค่ะ
สวยสวยละออละออคุณ
เออเนี่ย <laughs> พี่ออน
หลังนะคะ แต่ว่าในส่วนอัฒจันทร์ทางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะคะเราเปิดให้ชมฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น
ด้วยความที่ปรากฏอยู่นั่นคือช้าง คนและช้างบนผืนแผ่นดินไทยมีความผูกพันกันแน่นแฟ้นกว่าที่ใดในโลก แม้กระทั่งธงชาติซึ่งใช้จนถึงปีพุทธศักราช คน จนเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ก่อให้เกิดสายใยความผูกพันที่แน่นแฟ้นระหว่างคนกับช้าง สม
ใจ
อาหารช้าง
พัดลมก็มี
ไปโอ้ยร้อนร้อนดูอาหารช้างแต่ตายมันแก้วนี่ไง มันแก้วไง
ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้
งาสวยอ่ะ ช้างงาสวยมาก เนี่ยช้างดีใจสองตัวดูดิ
จะรีบลากปะเต้
ช้างอารมณ์ดี
มันร้อนมั้ง
ช้างอารมณ์ดีเพิ่งเห็นช้างอารมณ์ดีสิ
ต้องเคลียร์ มัน ตำกล้วยเผ็ดมากหิวกินยา อยากกินหมูกรอบนะคะหมูกรอบไม่มี
ขอบคุณค่ะ สวยมากอุ้ยมีนกด้วยเนี่ย
โอ้ยสวยนกบินดูดิทุกคน เนี่ยมีนกบิน นี่ อากาศสวยมากทุกคนอากาศดี ไป บ้านอุ้ยบ้านคุณนายออนนะคะทุกคน
อุ้ยเอ๋แกทำฐานเหล็กนี่ดีนะทนนี่
ใช่ทนพี่ออนทน
คน
อันนี้ต้นตะโกนะคะอันนี้ตะไคร้
อยาก
อันนี้คือเขาแนะนำมา
เดี๋ยวเราไปดูบ้านนกดาวมาแล้วแล้วก็เอามาลงวันจันทร์
ไอเสาตัวเนี้ย
เราไปเลือกเอากับช่าง
อ๋อช่างบอก
เขาแนะนำมานั่นแหละ
อ๋อเอาจะไอ
ไป
เพจ
กำแพง
อันนี้คือมาถึงวางแล้วก็ต่อ
อันนี้ก็ห้องน้ำอันนี้ก็ระเบียงเนี่ย
ออกอีกทีหนึ่ง
ระเบียงพี่ก็เจาะ
อุ้ยแล้วก็นอนเล่นใต้ถุนนี่เอ๋เอ้ยมึงมีความสุข
ลงไปบันได แล้วบันไดก็ทำอันนี้ก็ทำเป็น
ใช่
ซีเมนต์ครัวเปิดหรือว่าทำ
พี่ออนนี่หมดไปเท่าไหร่เสานี่
มีถึงแสนหรอก
อันนี้เสานี่ หมื่นกว่าบาทเอง
เอาเหรอ
หมื่นกว่า
อ้าว
เสา
บาท
ถูกอ่ะ
อุ้ยหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเอง
โอ้โห
บ้านหมื่นซับมันก่อยกินไม่ได้ไว้ใช้อย่างเดียวนี่แบบนี้นี่
เอ๋ไม่มาไม่ได้ แต่ถามเขาบอกว่าที่ปทุมธานีเจาะแพง
ไปเจาะน้ำบาดาล
แพง
เออใช่
สวยอยู่
แสนหนึ่งไม่ได้ที่
อากาศดีนะพี่ออน
จากไร่กว่าถึงไหนไม่รู้เลยยังไม่ได้แบ่งกัน
ดูนกบินดิ
งาน
โอ้ยรอรางวัลที่หนึ่งไหม หนึ่งสอง หนึ่ง
เอาให้สอง ต้องป้ายนู่นดิ
นี่เปิดวิดีโอ
เปิดที่เปิดแล้ว
อ่ะ เออมันให้
ผักข้าผัก
เออ
มาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้ดูเรากินชิ้นกินหนุน
เร็วๆจะหมดแล้ว แต่แล้วเดี๋ยว เย้เขาตกรถไฟปะเนี่ย
ไม่ตกหรอกไปการที่อื่น
ใจตึง
ผักจ้าก็บอกว่าดี อ่ะเดินกลับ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 เดินมานู่น เออ
ของมันเยอะไม่รู้จะกินอะไร
เอาผักให้
ดูเลย กินดักแด้นะทุกคน
ตลาด5 นาทีคนแม่งโคตรเยอะเลยวันนี้
คนแน่นมาก
แม่เขามาถ่าย
คนกรุงเทพมาเป็นรถตู้
วันอาทิตย์ไงวันอาทิตย์
ผู้หญิงที่ใส่ชุด
คน กุนเชียงบ้านเราอร่อยมากกุนเชียงสุรินทร์อร่อย number one นะจะขอบอก โอ้ยตัวใหญ่มาก ติดเชื้อ มาลาดอาเพม ร้านนี้นะคะทุกคนของฝากสุรินทร์นะคะ ตรงหน้าวัดอะไร <laughs> ลืม หน้าวัดอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย ข้าวเหนียวดีนะ ข้าวเหนียวลืมผัวดูดิ ของฝากเยอะมาก อันนี้จะชอบกินเหรอ อ๋อ
เนี่ยชอบเที่ยงมันชอบกินเล่นกินกับไอ้เนี่ยข้าวต้ม
หอมมาก
อีกครึ่งกิโล
กุ้งจ่อมนะทุกคน
กลัวกินไม่ทันก็เลยคิดไว้มาจากเธอ อันนี้อะไร
ไม่เคยเห็น
อะไรวะอ่านสิ อะไรวะ190นี่ไอไหที่
มันเป็นปลาร้าใช่ไหมหรือ
โอ้ถ้าตักกิน
ของสุขภาพ
สแกนได้ไหมคะ
ขนมผิง ทุกคนขนมบางอย่างเราไม่เคยเห็นเลยนะ